ตัวนี้ซิ่งมากครับดูท่อฮะ
วัดเองครับ ที่ต่อเลิก
อย่างเท่ครับ
ก็หลายอู่เรื่องการต่อเลิกครับ
เติบมาดูกันครับคุณผู้ชมครับ คาราวานรถไถนาครับนี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสายทำกินหรือว่าสายแว้นมากันเพียบครับวันนี้ ว้าว จิงจกนะฮะมาด้วยครับนี่ครับสนใจแท้ มากันอย่างเยอะครับวันนี้ สุดยอดครับ นี่ครับฝีมือของคนไทยครับฝีมือของคนไทยครับ ค่ายนี้ค่ายใหญ่ครับบุญรวมรุ่งเรืองครับ
มาทำบุญมาสร้างกุศล
ค่ายใหญ่ฮะบุญรวมรุ่งเรืองครับ
จุดเทียน บูชาหลวงพ่อธรรมดาณวัดดงไร่ของเรานะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ อสปรก็จะมาให้ความสะดวก ท่านที่นำรถมานะครับนำรถมา ชม รถโชว์ของเรานะครับ เขาเรียกว่า รถโชว์เรื่องการกุศล
เยอะมากครับ นี่ครับ ตัวนี้ซิ่งมากครับดูท่อฮะ
วัดเองครับ ที่ต่อเลิก
อย่างเท่ครับ
ก็หลายอู่เรื่องการต่อเลิกครับต่อเลิกแต่ว่า ที่เกียร์เนี่ย
อันนี้เป็นสายล้อยางครับล้อยางฮะ วิ่งได้หมดครับทางฝุ่นก็วิ่งได้ฮะลาดยางก็วิ่งได้ครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นลาดยางครับดอกไม่มีครับ คุณผู้ชมนะสนใจนะก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้ครับdjkaiไลฟ์สดนะฮะสำหรับงานนี้ครับดู รถอย่างเยอะครับเยอะมากครับเยอะมากฮะ รถเยอะจริงๆ รถเยอะมากครับ คาราวานนะฮะรถ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากช่องสาวดัมซิ่งด้วยนะคะ
<laughs> เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูมารอได้วัน มาวันก่อน
สาวดัมซิ่งครับสาวดัมซิ่งนี่มาด้วยครับมาด้วย
ฝากยอดวิวมาให้หนูด้วยนะคะ
แล้วพี่โดมมา อ๋อ
วันนี้มาครบทีมเหมือนเดิมค่ะ
จัดไปจัดไป สาวดำซิ่งก็มาครับพี่กรณ์ครับพี่กรณ์บ้าพลังครับพี่กรณ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับใครเนี่ย
นฤเบศ
นฤเบศโอ้โหไม่ได้เจอนานมากเลยเนี่ยนฤเบศเนี่ยพี่โก้นฤเบศครับ นี่ครับ พี่กรณ์ครับผู้ช่วยผู้จัดงานครับ เยอะมากครับเยอะมากครับ
ลงนี่เลย
ผู้ชมครับด้านหลังก็จะเป็น รถอะไรอ่ะอ๋อ รถฉีดยาก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับรถฉีดยาก็จะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย งานใหญ่ครับงานใหญ่